สวัสดีครับวันนี้มาซื้อโทรศัพท์ให้พ่อนะครับ ก็พ่อไม่เคยมีโทรศัพท์ที่สัมผัสได้นะครับ นี่ เป็นตัวนี้ครับ นี่นะครับก็ ราคาไม่แพงมากครับ ก็แอบมาซื้อให้พ่อก็เพื่อจะได้ดีใจกับเขาบ้าง แล้วก็แม่คนละเครื่อง เดี๋ยวน้อยใจกัน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ ว่าพี่เขาทำกันยังไง นี่ครับ สองเครื่องเลยครับ คนละเครื่องครับ เดี๋ยวน้อยใจกัน คนแก่ไม่มีอะไรดูเนาะก็ต้องหาให้เขาดูจะได้มีความสุข เป็นแบรนด์ของเสี่ยวมี่ครับ ซีรีส์สิบสอง นี่ครับ
อันนี้ในกล่องมันจะไม่มีหูฟังให้จะแถมเพิ่มไปนะคะ แล้วก็กระบอกน้ำ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้มี
ขอถ่ายทำรายการได้ไหมครับ
ข้อมูลย้าย ได้ค่ะ
นี่ครับซื้อไปให้แม่ครับ
แกะเครื่องเลยนะ ลูกค้าชำระเป็นเงินสดใช่ไหมคะ
เป็นโอนครับ
โอนโอ้ได้ค่ะ
คนแก่ใช้สบายอยู่มั้งนะ
ใช้สบายค่ะแรมสี่
ปรับตัวหนังสือใหญ่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูปรับให้
เอาใหญ่ที่สุด
ให้ใหญ่ๆครับ
ใหญ่ที่สุดอะเนาะ
ครับ
เอาใหญ่สุดเลย ถ้าถ้าสมมติว่าในในแอปในตัวเครื่องที่ติดมามันใหญ่ไม่พอก็โหลดแอปมาเพิ่มก็ได้ค่ะลูกค้า แอปแม่นๆทุกลูกค้าคนคนแก่แกจะชอบใช้
อ่ะให้ดูสี
แบรนด์นี้ในราคาเท่ากันก็จะ
ใช่สเปคมันจะสูงกว่า
ก็แบรนด์นี้น่าจะสเปคสูงกว่าเขาแล้วนะ เทียบกับรุ่นอื่นๆ
ใช่ค่ะ ให้ลูกค้าดู
ครับสวยเลยครับ โอ้โห
เออสวยว่ะ
สวยครับ มีสีเขียวเหนียวซับด้วยครับ แล้วก็เป็นสี
ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
สีเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับ
เงินแหลมเลย
อยากจะมาซื้อนานครับ เพิ่งมีเวลามาครับ
อืมทำได้จ้า
เอ่อ
เริ่มต้นสามพันค่ะพี่
นี่ครับ สวยมากครับ
ใช่สามพันดูตัวนี้ก็ได้นี่ใช่
ราคาเริ่มต้นสามพันก็มีพี่มาดูก่อนนะรุ่นไหน
คุ้มสุดแล้วพี่
มีแบรนด์อื่นทำนะเสี่ยวมี่เสี่ยวเสี่ยวมี่แบรนด์เดียวตรงนั้นนะจ๊ะ
เอาแม่เข้าไปเลย
มาน้องมาดูก่อนก็ได้นะ
อืม
ถ้าคน ศึกษาเพราะไอ้สเปคมาเขาจะรู้ไงว่ารุ่นนี้มันจะจะนำอะ
ใช่
ราคาเท่ากันนะ
เสี่ยวมี่มันมันทำมานานแล้วแต่ไหนแต่ไรก็คือจะทำสเปคนำเข้ามาเลยแต่ว่ามันจะไม่ให้หูฟังมาในกล่อง เหมือนลดต้นทุนการผลิตอะค่ะ <laughs> ไม่ให้สักรุ่นเลย แต่ว่าเอาไปใส่เป็นพวกสเปคแทน
อันนี้รอพี่เขา ติดตั้ง นะ ตอนนี้ติดฟิล์มให้ไหมครับ
ตัวฟิล์มลูกค้าจะต้องติดเพิ่มนะคะ
อืม
ใช่เพราะตัวฟิล์มจะไม่มีแถมค่ะ
ต้องจะรันระบบอยู่ ตอนนี้อยู่เดอะมอลล์นะครับ เดอะมอลล์โคราช เดอะมอลล์โคราช จะเป็นรุ่น ที่ โอเคมาก
ขอให้ลูกค้าเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ จะออกใบรับประกัน ใบติด
สเปคก็ถือว่าสูงนะเล่นเกมได้สบายแล้วก็แต่ให้พ่อให้แม่ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นไลน์เล่นเฟซเล่น YouTube ส่วนใหญ่จะเป็น YouTube นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนที่เอาไปให้พ่อให้แม่เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปอีกทีหนึ่งนะโอเค นี่ครับเราก็มาถึงบ้านแล้วเราก็จะซื้อ เอามาให้แม่ นี่ครับ
โอ้สีกล้องชนะ ไอ้ไก่ สีกล้องชนะ
อ้าว
นี่อ่ะกล้องนี้ไม่มีค้าง
ฮะ
ค้าง
เอาสีอะไรสีเขียวกับน้ำเงิน
ไหนสีอะไรมันไม่ชัดเว้ย
ไม่ให้แม่สีเขียวให้พ่อสีน้ำเงิน
อ่า
ไหนดูที่ไหนสีแบบไหน
แม่เอาเขียวแม่
อันนี้เอามาให้แม่ครับ ไปนั่งบนโต๊ะ เรียกเอา
อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน มาดูก่อนเว้ยแต่ถูกใจ
โอ้
ไม่ถูกใจ
ลองไม่ต้องข้างเครื่องนี้
โอ้ข้างนี้ที่ข้างเนี่ยมันยังไม่นั่นนะ
นี่ครับมาแกะดูครับ
ไปเชื่ออะไรมันมันโกหกคนเลยตัว
แกะดู ก้อยแกะให้แม่ดู
แกดิแกดิ
เดี๋ยวมีดก่อน
เขามีนะ มีจิ้มอีกเลยตัวนี้แหละ
นะ
โอ้ย
ให้มันค่อยๆลง
แม่สีเขียวอ้าว
อันนั้นสีอะไร
ไม่รู้สีเลย
อะไรเดี๋ยว
เขียวเออเนี่ยแม่เขียว
เขียว
นี่ครับของแม่สีเขียว
อะไรนะแค่เก้าเก้าอ๋อตั้งนี้ให้เลยเหรอ
เอออันนี้รหัสประจำตัวเลยเขาสมัครอีเมลให้
เหรอ
ใส่ไปแล้วนะ อ่า
อืม อืม
อื
บางเฉียบเลย
ลูกชายซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่สี่กล้องเลยนะแม่
ม
เอาลองที่
ถาม
ต้องไปหาซื้อเคสแล้วเนี่ย
ลองที่ไหน ไล่แน่ล่ะ
เออแล้วทำไมไม่ซื้อเคสมาให้แม่ด้วยแทนที่จะซื้อมาเลยพ่อก็ยิ่งแบบ
ไม่รู้ มีไหมข้างในนะ ในนั้นมีไหม
จะมีได้ยังไงมีที่ชาร์จกับ
นี่
อ๋อไม่มีเคสให้นะ
อืมไม่มี
อ่าแล้วค่อยไปซื้อใหม่
นี่
อ่ะ
นี่อ่ะลองเสียบเนี่ย
อือ
เปิดเครื่อง
เปิด
เปิดเครื่องอันไหนวะ
เปิดเขาเปิดยังนั่นแหละ
นี่เหรอ
อีกฝั่งหนึ่งแหมข้างล่าง
เนี่ยนะอันเนี้ย
เออ
อ๋อเลิกทำขวดเลยเนี่ยนี่มาดูโทรศัพท์เลยเนี่ย
อ้าว นั่งลง
ไม่ใช่มาวันแรก
อย่ายืนข้ามหัวผู้ใหญ่
ฮะ
ไม่ใช่มาวันแรกแตกเลยแล้ว
ก็มึงก็ไม่ยอมซื้อเคสมึงยังไม่ยอม
ไม่ได้ใส่ฟิล์มนะต้องสั่งฟิล์มให้แกแล้วสั่งเคสให้แกนะยังไม่ได้สั่งเลย
นั่น แทนที่ซื้อเสร็จจะตะเลิดไปซื้อ
เพราะว่าของเดอะมอลล์สามสี่ร้อย
ไม่ในช็อปไอ้นั้นน่ะ แบบ
หรือไม่รู้ใส่กล่องมาก็แล้วเด้อ อันนี้ให้แม่นะครับ
ของพ่อสีเงิน
ของพ่ออยู่นี่ครับเดี๋ยวยังไม่ไปครับ เอาหูฟังไว้ใส่นี่
โอ้ยอยากจะแม่จะทำเลยเนาะ
มันก็ต้องสอนที่เก่าละ
ไกลไฟมึงอะไรนะ
นี่ครับอันนี้ของพ่อครับ
โอ้โหลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอะไรยายแก้วโอ้โห
เนี่ย
อากดลองกดดู
จะรู้ไหมนี่เราก็ต้องสอนกุ้ยแหละเครื่องใหม่มันไม่เกิน
เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ต้องใส่รหัสเฟซใหม่
เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
ใส่เบอร์เก่าอ่ะ
ไหนวะเข้าเข้ารหัส
เอาเอาเบอร์ใหม่ก็ได้เบอร์นั่นก็
แล้วก็ใส่เครื่องเบอร์เก่านั่นแหละ นี่ครับก็เร็วมากครับ ปื๊ดปัดปื๊ดปัดเลยครับ ทำไมมันสว่างสว่าง นี่ครับ
อยู่นี่เดี๋ยวนี่
เฟซก็มีแล้วครับเขาสมัครให้หมดแล้วแต่แค่เหลืออะไรใส่รหัสครับรหัสอยู่แค่ในนั้นแหละ นี่ครับ ดำเนินการ เบอร์อะไรเบอร์แม่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามหนึ่งแปดแปด
สามหนึ่งแปดแปดอันนี้ขอเป็นความลับนะครับ เดี๋ยวให้ค่อยมาใส่อ่ะอันนี้ให้แม่ครับเดี๋ยว ถูกใจแน่นอนครับเร็วจี๊ดจ๊าดแน่นอน อ่า
จัดการ
โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปให้พ่อครับ
ไปรีบเอาไป
ครับ
จะกำมับกับข้าวให้มัน
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย อันนี้เราก็จะไปเอาโทรศัพท์ อันนี้เราก็เอาโทรศัพท์ไปให้พ่อนะครับเตรียมตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะก็เลยต้อง อันนี้ หน่อย นี่ครับมาถึงแล้ว เอาพ่อนี่ โทรศัพท์ซื้อมาให้ เอานี่ เอาก็ต้องฮัดเดี๋ยวมันไม่ยากมามาลองนี่ ซื้อมาให้คนละเครื่องไม่ได้ซื้อคนเดียวด้วย เอาเอาคนยังเล่นเป็นเนาะ เดี๋ยวไก่ก็ยังเล่นเป็น แต่หน้าก็ยังเล่นเป็น เนาะ มันจะเล่นยากอะไรโทรศัพท์เนาะ เนาะตัวน้อยเนาะ
โอ้กูแย่งเขาเล่นไปกัน
สอนกันดู เอาสอ สอนนะอ้วนเนี่ย เอาเลยเอาเลย
ซื้อรุ่นไหนมาให้แก
เอ้รุ่น ต้องให้พี่บอลสอน เพราะไม่ได้อยู่สอน
แล้วมันใส่วันแล้วมันใส่ดินเยอะด้วยมันหัก แล้วทีนี้ผม
ไม่ได้ซื้อเคสมาเว้ย
ไหนผมไม่ได้พุ่งตัวด้วย
น้อย
เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาใส่ซิมเลย
แล้วใส่ดินไม่เยอะแต่ผมพุ่งพุ่งตัวมันก็ไม่นั่นเลยไม่ได้พุ่งตัว
ไอ้ห่าเดี๋ยวหูตึง
มันเลยติดนิดหน่อย เดี๋ยว แม่งบอกว่าดันฝ่ายท้ายไปดัน
เดี๋ยวเราคนนี้ไม่ได้กินอ่ะ
โคตรไปเลย แม่
ของฟรียังจะปากดี
โอ้มันหูตึง พูดค่อยๆไม่ได้ยินเลย
โต๊ะหัวเลย
เออ
นี่
มาว่ามิวแล้วเนี่ยมา
เออ เออ
ระวังนะ
นะ
ระวังเขาพาแกไปโดนตีนนะ
โอ้ไม่กลัวหรอก
อุ้ยแกไม่กลัว ใช่แล้ว
ในซิมเครื่องกัน
เออไปวันนั้นไปไปใกล้ด้วย ไป มัน มันพาไปเซ็นเรา เขาอยู่ตรง
อย่าหาไปก็เขาหลายตัวเองอะเถ่าแล้ว ถ้าโดนก็ยำมันไปวัดอย่างเดียวเลยนะ
เออ เออ
อันเนี้ย เย็นแล้วไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อน
อะไร
ร้อนไหมร้อนไหม
ขี้ปลาน้ำขี้ปลา
ไม่ร้อนเนาะ
น้ำขยะอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
ขี้ปลาน้ำขี้ปลา
ทาแป้งด้วยทาแป้ง
เอาใส่ขยะเอาไปใส่นู่นแล้วกองทานแล้ว เนาะ
มาเนี่ยทำต้อง
โอ้มะม่วงหลายลูก ไอ อันนี้อันนี้เขาเรียกมะม่วงนางดำ
มองนางด
นางดำกินอร่อยมะม่วงอันนี้ อร่อย เอออร่อยมะม่วงนางดำ เอาเก้าอี้มานั่ง
นี่ ไม่อะไร
ไอ้พูดเบาๆก็ไม่ได้ยิน พูดเบาๆก็ไม่ได้ยินเลย
กูไปนั่งแล้วน้ำเบียร์แล้ว ดีเนี่ยว่าได้ดอกไม้แก้วแก้วมึง
บอกว่าพูดเบาๆ
โน่นแก้ว
โอ้
แกชวน จะน้อยคุยดิ
ก็มันไม่ได้ยิน
มันตักมันจะไปย้ายไปบ่อนนู้นบ่อนนี้มันตักแล้วขึ้นมาบนอีกอ่ะ
มันติดมันติดกันมันติดกันกันเลยยายมันนี่ยังไง
ฮะ ว่ามันตักมอง
ไอ้ผู้ใหญ่ซักมันติด รถผู้ใหญ่ซัก
ในแก้วนะ
นั่นนะ นั่นน่ะแก้ว
ไหน
อยู่แถวนั้นน่ะ
เหี้ย ทำไร
เกี่ยวหน่อย
แก้วน้อยหมีเหลือ
เออนี่เจอแล้วที
มันติดแล้วมันเจอร่องรถใหญ่
เอาเอาตาน้อยตาน้อยเอา
เนอะน้อยอ๋อ
เดี๋ยวว่าแก้วไปไหนบ่ต้องแก้วกุ้ง
เหี้ย นี่เจ๋งจริงนี่ว่ะ
ที่นี่โทรไลน์หาคนเลย
ไม่ต้องโทรนั่นเสียตังค์มาสิ
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อเคสมาใหม่ยังไม่ได้ซื้อเคสมาเลย
พวกพวกนี้เขาขุดดินรถ มาไหมนั่น
นี่ครับประกอบเสร็จแล้ว
โอ้จะวิ่งได้ไหมฝนจะตกแล้ว
นี่ครับ
อืม
จะวิ่งได้ไหมฝนจะตกไหมล่ะ
โอ้ไม่ตกดอก
แต่ไงเต่าว่าพายุจะเข้าไหมนี่
นี่ครับก็ซื้อมาแล้วให้พ่อ
โอ้ไม่ตกดอกมองดูฟ้าอากาศแล้ว คือจะไม่ค่อยนั่น
เรียบร้อย
อืมจะใกล้อยู่ตรงนั้น
น้อยเอาแล้วเนาะ ไม่ต้องใส่หลายเนาะ
เบอร์จะมาไหมเนาะนี่เบอร์นี่ รายชื่อผู้ติดต่อ
น่ะต้นมันด่าเจ้าของ เฮ้ยมึงพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเต็มมันด่าด่าเจ้าของ มันดูมันอ้อนยอน้อยเดียวมันก็ดูน่าเกลียดแต่ว่ามันหนักเลยละมันเปียกเนาะ
รายชื่อผู้ติดต่อ
หนักเริ่มเปียก
มันหนักว่ะ
ไอ้ไหนที่รถรถยุบเนี่ย
แม่งดันเบาไปโกนไม่โกก็บ่มีแรง
เนี่ย
โอ้ยจะจะว่าเลย
เออ
อืม
มีแรงไงรถหกสิบ
แม่โก แม่โกก็บ่มีแรงโอ้ย
เอาไปแรงแล้วนอนเสริมเจ้าจากสามสามเท่าเนาะ
อืมแม่โกไอไอไอ
เจ้าจะสองร้อยยี่
แม่โกไอไอไอนั่นยังยังมีแรงนะไอสมยายอ่ะไอเนี่ยโอ้ แม่โกบุมเดียวอ่ะ ไอไอแม่โกกับญาติตะเกียนนะครับ
ไม่แต่ถ้าถ้าวิธีการดันเนี่ยถ้ารู้จักจังหวะนี่ก็ไม่ยุบหรอก รู้จักดัน
มัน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 รถมันไม่ได้หนักดินมันออกหมดแล้ว มันไม่ได้หนักดินดินมันออก
ถ้าดันดันข้างดันอะไรพอสมควร
ดินมันออกหมดแล้ว
แต่ถ้าไปดันแบบนั้นก็ยุบหมด
โอ้รถไอ้บอย ดันของผมวันนั้นอยู่งานนั้น
อันนี้เสียบอย่างงี้ เสียบเข้าตรงนี้
ดินเต็มกล่องมันต้องดัน
ตัด ตรงตูดแค่นั้นแหละ เช่ามันก็ตัดให้ไม่ต้องไปถอดมันหรอก เสียบเป็นเช่า
เอามันจะไม่นั่นเด้อเสียที
ว่าต้องเมมชื่อใหม่แล้วนี่
ไม่หนอ ตะวัน
ต้องเอาเครื่องนั้นมาดู
ผมบอก
เครื่องมาสิ เครื่องหน่อย
ไอ้บอย
อย่าไปอย่าไปไม่ต้องไป
ไอ้บอย
เอาเครื่องหน่อย
ดันมันก็บอกไปนะมึงมึงต้องตั้งลำรถให้มันนะแล้วก็เดินด้วย
เออ
บูมดันด้วยไม่ใช่ว่ามึงจะเอาแต่บูมดันมันไม่ขึ้นหรอกรถหัก มันไม่ขึ้น
เออ
บูมดันด้วยเดินด้วยมันถึงจะขึ้นไม่ไปเอาแต่บูมไปดันโอ้ไม่ขึ้นหรอกมแม่นไป
เออ เอาก็ มันก็เละหมด
สร้างรายชื่อใหม่
มันมันต้องเดินนำบูมดันนำตั้งลำมันตรง
นั่น เออ มันต้องรู้จักวิ
ไปเอาแต่บูมดันไม่ขึ้นหรอกรถหัก
รู้รู้จักวิธี รู้จัก วิธีการดันนั่นดัน
มันไม่ไปโกสองร้อยที่
ใหม่
เออ อะไรอยู่ เสียทีอะไรอยู่
ฮะ
ยุงยุงไหล
ม่วงไกลเหมือน
แล้วก็ก็บอกบอกวิธีก็บอกขึ้นนี่
เออ
มันจะมันจะโมแม่นแม่โคจะไปเดินเพราะปั่นรถไปเดินดึงไหวเนี่ย
เออ
คันบอกเอาบูมดึงตัวมันช่วยด้วย
เออ
มีไปเดินบ่ขึ้นหรอก มันต้องเอาบูมดึงตัวมันด้วยแล้วก็เดินด้วย
เอาต้อง
ดึงตัวมัน
ก็ต้องช่วยช่วย
เออมันช่วย
ต้องช่วย
มันไม่ใช่ว่าจะเดินบ่อย
อ๋อเจ็ดเดินอย่างเดียวเดินไม่ได้
มันบ่อย แมคโคร แมคโครมัน มันเดินไม่ได้นะ
มัน มันมันต้องมีตัวช่วยนะ
อืม
มีตัวช่วย
มันไม่เดินขนาดมันขึ้นมอขึ้น ทางลมเนี่ยมันก็จะใช้บูมมันช่วยเนาะแมคโคร
เอาก็ต้องมี
มันไม่ใช่ว่ามันจะเดินขึ้นได้
มันก็ต้องมี
<laughs> มันต้องเอาบูมมันดึงตัวมัน
มี มีมีตัวช่วยน่ะ
เออมันต้องใช้บูมดึงตัวมันกินถ้ามันติดลมติดอย่าง
อืม มันถึงไปได้ทางนั้นมันไม่ได้นะ
ต้องเอาสายอีกอันนั้นไปให้มันชัด
มันโมเมนต์แทรกเตอร์
อืม
มันบอกแทรกเตอร์มัน
มันจะเข้าสายอื่นชัดก็ไม่เข้านะเดี๋ยว
แทรกเตอร์มันติดนะครับมัน
เออ
มันมัน เป็นร่องเลยล่ะ
เรามันมีฟัน
นี่ครับก็เสร็จละเตรียมตัวให้พ่อ
มีเล็บของ
เออ
บ๊าย
มัน
แทรกเตอร์
บายนะ
ตะกายได้อะไรต่ออะไร
หลังจากที่ผมเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อให้แม่นะครับผมก็ต้อง รู้สึกเป็นเนี่ยเป็นรู้สึกยังไงล่ะรู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ ตอนนี้ผมขับรถอยู่นะ รู้สึกดีมากเลยแล้วแล้วก็แบบเป็นลูก ที่แบบกลัวพ่อแม่เหงาครับเพราะว่าพ่อแม่ก็เลิกกันนะ พ่อแม่เลิกกันแล้วก็ เขาก็อยู่คนเดียวนอนในห้องคนเดียวไม่มีทีวีก็อยู่ข้างนอกห้องเนาะบางทีเขาเข้ามาบ้านเขาก็นอนเลยแล้วก็ไม่มีอะไรทำไม่มีทีวีคนคนแก่เขาจะชอบดูทีวีใช่ไหมล่ะแล้วก็ผมก็เออทำไงวะเขาจะถึงจะหายเหงาหายอะไรของแม่ก็มีนะแม่ใช้เป็นแล้วแต่พ่อเพิ่งหัดใช้พ่อก็อายุเยอะแล้วหกสิบกว่า หกสิบเท่าไหร่ล่ะหกสิบสี่หกสิบสี่ปีแม่ก็ ห้าสิบกว่าๆก็ต่างคนก็ต่างมาหัดเล่นกันเนาะคนคนแก่แต่ก็ต้องมีโทรศัพท์นะจะได้ให้เหงามันช่วยแบบเสริมสุขภาพจิตได้นะ หลังจากที่ผมให้ผมรู้สึก ดีมากเลยแล้วก็ มันอาจจะหมดเงินเยอะไหมก็ไม่เกินกำลังที่ผมจะหาได้นะครับ ผมก็ หาเงินมาก็ใช้อย่างนี้แหละ แบบ ให้มันเป็นประโยชน์บ้างเราหามาได้นานๆทีให้ก็จริงแต่แบบเออให้เราให้เรารู้สึกดีดีกว่าให้เราให้พร่ำเพรื่อ นะ ให้แล้วเขารู้สึกดีภูมิใจหายเหงาหายอะไร ให้ไปเถอะครับพ่อแม่ ผมไม่เคยเสียดายเลยถ้าให้พ่อแม่แล้วก็ให้คนที่เรารักนะครับ ไม่เคยเสียดายคนรอบข้างครอบครัวอะไรเงี้ย ไม่เคยคิดที่จะเสียดายเลย หามาเราเหนื่อยได้เราเป็นวัยรุ่นเรายังหาได้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมขับรถอยู่นะ เราเป็นวัยรุ่นเราหาง่ายไงแต่เขาแก่แล้วบางทีเขาก็หาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปหาทางไหนเขาคนสมัยก่อนเขา เขาหาเงินไม่เก่งเขาคนสมัยนี้เนาะสมัยนี้มันหาเงินง่ายเมื่อก่อนก็ ต้องรอข้าวรอปลาเอยรอข้าวหาปลาหาอะไรมาขายกว่าจะได้เงินแต่ละบาทกว่าเขาจะเลี้ยงเรามาโตเราก็ต้องทดแทนพระคุณพ่อแม่บ้างนะครับ ผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบ คิดคิดแบบว่าทุกมุมอ่ะ คิดกลับคิดคิดไปหน้าแล้วคิดกลับหลังว่าเขาคิดยังไงคนนี้เขาคิดอย่างนี้คนนี้ลักษณะอาการเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ผมเป็นคนค่อนข้างสังเกตคนเป็นอย่างมากครับ ชอบ ชอบ take care คนรอบข้าง แต่ก็ไม่ได้เอาใจเก่งนะเป็นคนที่ไม่เอาใจเก่งแต่สังเกตอาการว่าเขาต้องการอะไรแค่นั้นเอง เขาเขาดีใจมากเลยนะพ่อ แล้วก็แม่ก็ดีใจแม่ไม่คิดว่าผมจะซื้อให้ ผมชอบพูดกวนแก แต่สุดท้ายผมก็ซื้อให้จริงๆไม่ ผมคิดไว้นานแล้วว่าจะซื้อให้แล้วก็ ให้เงินบ้างไม่ให้เงินบ้างบางทีเขาก็มีถ้าเขาลำบากเขาผมก็ให้ แต่ก็ให้และไม่ได้ขาดสายอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องให้นะ เขาจะได้มีกำลังใจในการแบบว่าติดมีเงินติดไม้ติดมือ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วครับ คลิป YouTube ผมไม่ค่อย เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยปรุงแต่งมากนะแบบจะจะตัดต่อแบบสดๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ถึงบ้านละ ดู นี่ รอบๆนะครับรอบๆยังไม่เสร็จดี เราจะ หลังจากที่อัปเดตคลิปไปแสดงมานะครับชอบไม่ชอบนะครับกับ ไม่ใช่เป็นคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นแบบอยากอัดวิดีโอแล้วก็อยากถ่ายคลิปลง อยาก ให้ทุกคนคิดถึงพ่อแม่อย่างที่ผมคิดถึงเขานะครับ ผมอะ อยากให้ทุกคนกตัญญูกับพ่อแม่จะได้เจริญเจริญไม่มีเงินไม่ตกอะไรอะ ไม่ยามลำบากก็ไม่ลำบาก ยามจะจนก็ไม่จน ยามมีเงินก็มีขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เขาก็ได้คูณสองกลับมา แล้วก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากเลยที่ ได้ทำกับสิ่งสิ่งนี้นะ มันถึงจะเล็กจะน้อยแต่คนแก่ไม่เคยใช้โทรศัพท์อย่างเงี้ย เราก็มันถึงจะ ราคามันก็ค่อนข้างกลางๆอ่ะไม่ได้แพงเหมือน iPhone อะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้ซื้อของแพงเขาที่เขาใช้ยาก คนแก่ไม่ชอบใช้ iPhone นะ ชอบใช้พวกพวกอ่า Android ที่กดกลับได้กดแบบปุ่มแป๊กแป๊กแป๊กกลับกลับอืม อืมนะ ที่หลักๆก็อยากให้แกดู YouTube อะไรเล่นไลน์แค่นั้นแหละเออได้คุยกับพี่น้องนะบางทีไม่ไม่เจอพี่น้องนานเมมเบอร์มาปุ๊บได้โทรวิดีโอคอลหากันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สร้างคอนเทนต์ธรรมดาธรรมดาบ้านๆสำหรับ ในแบบบ้านๆแบบสกายแบบบ้านๆนะครับ บ๊ายบาย ใครชอบก็กดถูกใจ ใครรักก็กด subscribe ใครอยากติดตามก็กด หัวใจให้ผมนะ กดคำว่ารักมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับ <laughs> โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อ่า เดี๋ยวลงคลิปให้นะ บ๊ายบาย รอชม